สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fahsky Channel นะคะ วันนี้ก็จะแปลกตาไปนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะฟ้าอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็นึกขึ้นได้นะคะว่าอยากทำคลิปนะคะ ก็เลยมาทำคลิปเปิดกุกระเป๋ากันค่ะ เปิดกุกระเป๋านะคะ พอดีว่าฟ้าก็มีกระเป๋าที่ซื้อมาเก็บไว้แล้วก็ใช้จริงก็มีนะคะ แต่ว่าอาจจะมีไม่เยอะเนาะจะมีทั้งเป็นกระเป๋าสะพายข้าง กระเป๋าเป้ก็มีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันนะคะว่าฟ้ามีกระเป๋าแบบไหนบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ใบแรกนะคะ เอาเป็นใบเล็กๆก่อนเนาะ ใบแรกก็คือใบนี้นะคะ เป็นงานขนๆนะ สีพาสเทลนะคะ ใบนี้นะคะ ด้านหลังเขาก็จะเป็นงานปักแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็เราก็ซื้อปอมปอมมาใส่ตกแต่งให้มันดูน่ารักน่ารักเนาะ ใบนี้นะคะ ฟ้าซื้อมาจาก Shopee นะคะ ฟ้าไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ แต่ว่าไม่น่าจะเกินหนึ่งร้อยนะคะ แต่ถ้าฟ้าจำราคาได้เดี๋ยวฟ้าจะขึ้นราคาไว้ให้นะคะ ใบนี้น่ารักนะ มาต่อกันเลยนะคะ แล้วก็เป็นใบนี้นะคะ ใบนี้ก็จะเป็นงานแบบสะพายทรงสปอร์ตนะคะ ตัวนี้เนาะ เป็นงานแบบทรงสปอร์ตน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าเล็กๆจิ๋วๆตรงข้างๆตรงสายด้วยนะ ตัวนี้นะคะ ด้านในก็จะเป็นช่องซับในแบบนี้นะคะ มีอะไรอยู่ด้วย มีปากกาอยู่ด้วย มีซับในนะคะ แล้วก็มีช่องเล็กๆด้านในอีกนะคะ ตัวนี้คุ้มมากๆเลยนะคะ ฟ้าซื้อมาจากร้านใน ไอ จี นะคะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณสามร้อยกว่าบาทเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นราคาไว้ให้นะคะ เผื่อไปตามกันนะ ใบนี้น่ารักมากนะคะ สีม่วงพาสเทลนะ ให้ดูสีใกล้ๆนะคะ ต่อที่ใบต่อไปเลยนะคะ ค่ะ ต่อด้วยใบนี้นะคะ เป็นงาน เป็นงานแบบทรง Chanel Boy นะคะ ตัวนี้เป็นงานไทยเนาะ ฟ้าซื้อมาหลายปีแล้วนะคะ ตัวนี้ยังใช้งานได้นะคะ ตัวนี้ใช้งานได้ดีมากเลยนะคะ ไม่หนังไม่ซีดด้วยนะคะ ตัวนี้เนาะ ฟ้าได้มาในราคาสามร้อยกว่าบาทนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ซื้อมาจาก Facebook นะคะ แล้วก็ให้ดูด้านในนะคะ จะเป็นช่องแบบนี้เนาะ ซับสีแดงนะคะ ใส่ของได้เยอะเหมือนกันนะ นี่นะคะ ใบนี้ก็เป็นใบที่ฟ้ารักอีกใบหนึ่งเลยนะ ค่ะ แล้วก็ต่อด้วยใบนี้นะคะ ใบนี้ก็น่ารักมาก ใบนี้เพิ่งจะได้มาไม่นานนะคะ เพราะว่าเห็นแล้วชอบมากเลยเป็นงานเดซี่นะคะ แล้วก็ยังเป็นงานปักด้วยนะ เปิดเข้าไปด้านในนะคะ มีสองช่องแบบนี้นะคะ จุของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะ สายแบบสายสปอร์ต เป็นลายเดซี่น่ารักมากทุกคน ใบนี้ฟ้าชอบมากๆ แล้วก็สีมันก็สะพายได้กับเสื้อผ้าทุกชุดเลยนะคะ ตัวนี้ฟ้าซื้อมาจาก Shopee น่าจะไม่ถึงสองร้อยนะคะร้อยกว่าบาทเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นราคาไว้ให้นะคะ ตัวนี้น่ารักนะ ค่ะทุกคนแล้วก็ใบต่อไปก็เป็นใบนี้นะคะ งานน่ารักมาก ใบนี้ก็เป็นงานงานแบบสายเดซี่นะคะ ก็โดนใจเหมือนกันนะคะ สีม่วงพาสเทล ตัวนี้นะคะเขาแถมปอมๆมาให้ด้วยนะ น่ารักมากๆเลยค่ะ แบรนด์โซเบอรี่นะคะ ของแบรนด์คนไทยนะคะ ตัวนี้เนาะ ด้านในก็จะเป็นช่องแบบนี้นะคะ จุของได้เยอะนะคะ ใส่ของได้เยอะมากๆ ตัวนี้นะคะไม่ค่อยได้ใช้นะ เพราะว่ารักมากเลยค่ะ เก็บไว้ ตัวนี้ฟ้าซื้อมาจากที่ Facebook เหมือนกันเนาะ น่าจะสามร้อยกว่าบาทค่ะ ตัวใบนี้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นร้านไว้ให้นะคะ แล้วก็ ต่อด้วยใบนี้นะคะ ทุกคนใบนี้เราไม่ค่อยได้ใช้พอเอาออกมาใช้แล้วมันเป็นแบบนี้ค่ะ มันเป็น มันเป็นเหมือนราขึ้นนะคะ ใครมีวิธีทำให้หายบ้างคะพิมพ์คอมเมนต์มาให้ได้นะ ตัวนี้ใบนี้ก็รักมากเหมือนกันนะคะ เป็นงานแท้ของลีนาลาวเลยนะ ตัวนี้นะคะฟ้าซื้อต่อมาจากเพื่อนเนาะ แต่มันสวยมากเลยอะค่ะ ไม่อยากทิ้งเลย แล้วก็ด้านในก็ใส่ของได้เยอะเหมือนกันนะคะ มีสองช่องแบบนี้เนาะ อย่างนี้นะคะ แบรนด์ลีนาลาวเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ สายก็ปรับระดับได้ด้วย ใครมีวิธีทำให้รามันหายบอกได้นะคะ พิมพ์คอมเมนต์มาบอกฟ้าได้นะ ใบนี้ใบรักอีกหนึ่งใบเหมือนกันนะคะ สีชมพูหวานๆเลยเนาะ แล้วก็ต่อด้วยเป้นะคะ อ่ะ เป้ใบนี้ซื้อมาจาก Shopee นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ น่าจะประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะ ตัวนี้ใส่ของได้เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็น่ารักมากสีพาสเทลฟ้าชอบมากๆเลยค่ะ สีพาสเทล ใบนี้นะคะ ใส่ของได้เยอะนะ เดี๋ยวบอกราคาให้นะคะ แล้วก็ใบนี้เป็นใบสุดท้ายนะคะ เป็นเป้เหมือนกันนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนี่ซื้อมาจากสำเพ็งเนาะจำราคาไม่ได้เลยค่ะ สมัยนั้นที่มันกำลังฮิตๆนะคะ นี่นะคะ ยังสภาพดีอยู่เลยนะ ยังใช้งานได้ปกตินะคะ ด้านในก็จะเป็นช่องใหญ่ๆเลย ค่ะ ก็ สำหรับเปิดกรุกระเป๋าวันนี้นะคะ ของฟ้าก็มีไม่เยอะนะคะ มีทั้งหมด มีทั้งหมดแปดใบนะคะ กระเป๋าเรามีทั้งหมดแปดใบนะคะ แล้วก็ซื้อมาเก็บแล้วก็ซื้อมาใช้งานจริงนะคะ ทุกใบนะคะ เป็นใบที่ฟ้ารักมากนะคะ ถ้า ใครชอบใบไหนเดี๋ยวฟ้าก็จะขึ้นรายละเอียดไว้ให้นะคะ ให้ไป ไปตามกันได้เลยนะ ใน ไอ จี ใน Facebook แล้วก็ใน Shopee นะคะ ส่วนใหญ่นะ ก็วันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ใครชอบให้ฟ้ามาเปิดกุ เสื้อผ้ารองเท้าหรือว่ากระเป๋าอะไรก็พิมพ์มาได้นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ฟ้าด้วยนะคะ ช่อง Fahsky Channel นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะ